ไงสวัสดีคุณ Tawari เอง ใช่ระบบศิษย์อาจารย์นะ วิธีการใช้ระบบศิษย์อาจารย์คือการเข้าไปที่หน้า partner เมื่อเข้ามาแล้วให้กดไปที่ลูกศิษย์ ในหน้ารายการลูกศิษย์นั้นก็แจงจำนวนลูกศิษย์ของคุณซึ่งตอนนี้มันก็ว่างเปล่านะเมื่อคุณกดไปที่การเชิญอบรมคุณจะสามารถเชิญคนมาอบรมได้และคุณสามารถเปลี่ยนตัวละครที่อยู่ข้างขวาได้ด้วย โดยวิธีการนั้นให้ไปที่โปรไฟล์ของฉัน กดที่เลือกพนักงานหลัก คุณจะสามารถเลือกตัวละครของคุณไม่ว่าจะมี skin หรือไม่มี skin มาใช้เป็นรูปโปรไฟล์ได้
สมมุติได้ว่าผมใช้ skin โซลิมอันนี้ เมื่อผมกลับไปที่คำเตือนอบรม จะเห็นโซลิมตามรูปโปรไฟล์ผม และแน่นอนว่าคุณจะสามารถกดชวนรัวๆกันก็ได้ผม
เข้าไปที่รายการรางวัลคุณจะเห็นว่าจะมีรางวัลที่คุณสามารถรับได้อยู่ซึ่งนั่นก็จำนวนตามที่ศิษย์ของคุณทำภารกิจเสร็จสิ้นนะ แน่นอนว่าคุณเห็นอย่างนี้ครับใช่ฮะนี่คือไอเดียอาจารย์และถ้าหากเป็นศิษย์จะเป็นยังไงเหรอ ระบบศิษย์ของคุณนั้นจะปลดล็อกเมื่อผ่านบทที่หนึ่งสำเร็จ ให้คุณไปที่หน้า partner กดลูกศิษย์เช่นเคยคุณจะสามารถเลือกอาจารย์ของคุณได้หาเชิญกดไปที่ตัวบวกนะฮะ
เมื่อคุณเข้ามาแล้วคุณสามารถพิมพ์ชื่อหรือว่า ยู ไอ ดี เพื่อหาเพื่อนของคุณไปศิษย์ได้ และเมื่อคุณเลือกแล้ว ให้คุณกดตรงเพิ่มเป็นอาจารย์ เขาจะถามอีกรอบหนึ่งเพื่อการยืนยันนะผม เมื่อคุณยืนยันเสร็จสิ้น คุณก็จะเข้ามาหน้านี้ผม ซึ่งในนี้จะมี quest แปด quest ที่คุณทำ หากทำ quest เสร็จสิ้น คุณจะได้รับจดหมายแนะนำเคาน์เตอร์ เอส อาร์ แล้วก็ของรางวัลเริ่มต้น ตัวอย่างเช่นเพชรห้าร้อย
เอาตามตรงเลยนะระบบลูกศิษย์นั้นเป็นระบบที่มีไว้ช่วยผู้เล่นใหม่เพื่อให้มีทรัพยากรเริ่มต้นในการเล่นเกมทั้งศิษย์และอาจารย์ต่างได้รับผลประโยชน์ด้วยแต่อาจารย์มักจะคิดว่าระบบนี้ไร้ประโยชน์เพราะด้วยความที่เราหาศิษย์ยากนี่แหละผู้เล่นที่มาเล่นเกมนี้ต่างน้อยลงตามปีที่เกมเปิดนั่นจึงไม่ค่อยมีผู้เล่นใหม่มากเท่าไหร่ทำให้ผู้เล่นเก่าเมินเฉยต่อระบบนี้เพราะว่าระบบนี้ต้องเพื่อผู้เล่นใหม่นั่นเอง ก็นั่นแหละคนเล่นเริ่มน้อยลงแล้วนะนั่นแหละสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย